ครับ สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับเนี่ยครับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ Toyota Fortuner นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2.7 นะครับเนี่ยครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์สกปรกมากนะครับ แล้วก็มีเหลืออยู่น้อยนะครับ อาการรถคันนี้นะครับมาอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ผู้ใช้รถไปเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์มานะครับ แล้วก็ระบบ แอร์นั้นนะครับ เวลาจอดนะร้อนมากนะครับ ไม่มีความเย็นเลย ก็กลับไปที่ร้านแอร์แล้วก็ร้านแอร์ก็ไปเพิ่มพัดลมไฟฟ้ามาครับเนี่ยครับเป็นการแก้ผิดวิธีนะครับ แก้ผิดวิธีครับไปเพิ่มพัดลมไฟฟ้านะครับ เพื่อระบายความร้อนที่แผงคอยล์ร้อน อันนี้ผิดวิธีนะครับ เพราะระบบเนี่ยสกปรกครับ ดูฮะฟิลเตอร์ dryer สกปรกมากนะครับ แล้วก็ตัวคอยล์เย็นหรือตู้แอร์ด้านในนะครับนี่ฮะระบบสกปรกดำปี๋เลยครับนี่ฮะ นี่คือน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับสกปรกดำปี๋เลยนะครับนี่ฮะตู้แอร์ตันนะครับนะฮะแล้วก็รั่วด้วยนะครับเนี่ยฮะสังเกตคราบสกปรกนะฮะ สิ่งสกปรกเนี่ยเป็นขี้เลนขี้โคลนเนี่ยสังเกตชัดเจนเลยนะครับระบบสกปรกด้วยนะครับ ตัวนี้คือคอยล์เย็นครับตู้แอร์ที่อยู่ด้านในนะครับ รุ่นนี้นะครับ ต้องถอดคอนโซลนะครับ เพื่อจะเอาตู้แอร์หรือคอยล์เย็นนี้ออกมานะครับทำความสะอาดหรือเปลี่ยนนะครับ การทำความสะอาดนั้นทำได้ 2 วิธีนะครับ คือถอดมาทำความสะอาดด้านนอก กับวิธีอีกวิธีหนึ่งคือการล้างโดยใช้เครื่องล้างอัตโนมัติที่มีกล้องส่องเข้าไปดูครีบระบายความร้อนนะครับ นี่คืออีกวิธีหนึ่งมี 2 วิธีนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลแผงคอยล์เย็นครับสำคัญมากนะครับทำ1ปี 1 ครั้งที่อยู่ด้านในนะครับ จะมี 2 ตู้รุ่นนี้นะครับ จะมีตู้แอร์ด้านหลัง แล้วก็ตู้แอร์ด้านหน้า หรือคอยล์เย็นนะครับ มี 2 ตู้นะครับ เพราะฉะนั้นทำความสะอาดปีละ 1 ครั้งนะครับ พร้อมกับตัวทำความสะอาดแผงระบายความร้อนนะครับ เคสนี้นะครับไปแก้ที่ปลายเหตุครับไปเพิ่มพัดลมไฟฟ้ามาแล้วก็ไม่หายด้วย ใส่พัดลมมาก็ยังร้อนอยู่นะครับ เนื่องจากระบบอุดตันสกปรกแล้วก็น้ำมันคอมเพรสเซอร์ขาดด้วยในระบบนะครับวันนี้คอมเพิ่งไปเปลี่ยนมานะครับ ก็เอารถมาให้ช่างดลดู ช่างดลก็ตรวจเช็คแล้วนะครับ ตัวแผงระบายความร้อนเนี่ยสกปรกอุดตัน นะครับ แล้วก็ตู้แอร์ตัน ทั้งคู่เลยส่วนตู้ใหญ่นี้รั่วนะครับ ตู้นี้ก็เริ่มซึมแล้วนะครับ แล้วก็มอเตอร์ blower แอร์ก็สกปรกนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดพร้อมกันจบทีเดียวนะครับ เคสนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ใช้รถนะครับสำคัญที่สุดคือการดูแลบำรุงรักษานะครับ ระบบปรับอากาศนั้นนะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์มีอายุที่ 80,000 กิโลหรือ 5 ปีนะครับควรเปลี่ยนถ่ายนะครับ สีของน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับจะเป็นสีใสนะครับ จะไม่ดำสกปรกแบบนี้นะครับ แบบนี้คือน้ำมัน สกปรกเสื่อมสภาพนะครับเนี่ยครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์จะต้องเป็นสีนี้นะครับนี่ครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับจะต้องใสครับแบบนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมฮะเปรียบเทียบกันนี่คือน้ำมันคอมเพรสเซอร์ครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่ครับกับน้ำมันคอมเพรสเซอร์เก่านะครับ เคสนี้นะครับต้องเปลี่ยนน้ำมันคอมเพรสเซอร์แล้วก็ล้างระบบนะครับรวมถึงตัวคอยล์เย็น นะครับคอยล์เย็นทั้ง2ใบเลยต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็แผงระบายความร้อนเนี่ยเสียเงินแพงครับแต่ถ้าเราดูแลตั้งแต่ทีแรกนะครับทำตามคำแนะนำคือล้างตัวคอยล์เย็นนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับปีละ1ครั้งนะครับแล้วก็ทำความสะอาดแผงคอยล์ร้อน นะครับโดยใช้ลมเป่านะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมทุก 80,000 กิโลครับแล้วก็เปลี่ยนฟิลเตอร์ dryer แอร์ ทำลักษณะที่ช่างดลแนะนำนะครับปีละครั้งนะครับจะช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบปรับอากาศแน่นอนจะประหยัดตังค์ครับบางท่านเก็บเงินไว้ทั้งปีเลยครับแต่ต้องมาเสียเงินค่าซ่อมเป็นหมื่นๆนะครับเสียดายตังค์ครับสำคัญที่สุดคือการดูแลนะครับฝากท่านผู้ใช้รถไปด้วยน้ำมันคอมใน5ปีหรือ 80,000 กิโลเปลี่ยน1ครั้งครับราคาไม่แพงนะครับแต่จะช่วยยืดอายุประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ยเคสแบบนี้เสียเงินหลักหมื่นนะครับฝากท่านผู้ใช้รถไปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับการดูแลรถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญระบบปรับอากาศในรถยนต์ก็ต้องการการดูแลเช่นเดียวกันธนดลออโต้เซอร์วิสแอนด์ออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอย 52 ซ่อมจบหมดปัญหากว่า 20 ปีแห่งการบริการนะครับทุกวันพฤหัสติดตามไลฟ์สดทางเพจ Facebook และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับมีถามตอบปัญหารถยนต์ไลฟ์สดเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงทุกวันพฤหัสและทุกวันเสาร์ครับรายการ Master Car ทาง FM 105 เวลา 5 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับมีไลฟ์สดด้วยทางเพจ Facebook และทาง YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับและมีคลิปดีๆมากมายครับในช่อง Channel YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับและอย่าลืมครับการดูแลรถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญแล้วพบกันนะครับ